สวัสดีครับวันนี้วันที่สิบแปดนะครับ สิบแปด สิงหาคมสองห้าแปดลูกค้ามาติดกันขโมย MSX นะครับอันนี้ลูกค้าไปติด กันขโมยรุ่นอื่นมานะครับมันต้องตัดต่อสายไฟแบบนี้นะครับ แต่อันนี้มาเปลี่ยนเป็นกันขโมยร้านเรานะครับก็ มีของลูกค้าไปซื้อมานะครับเป็นรุ่น ให้เป็นกุญแจวิโก้นะครับ ก็มันไม่ดีนะก็เลยมาซื้อใหม่ เดี๋ยวมาทดสอบกันขโมยเรา มาสั่งสตาร์ทที่รีโมทให้ดูนะครับกดสองครั้งหนึ่ง ให้กับกดดับเครื่องกดปุ่มปลดล็อก กดล็อกหนึ่งครั้ง คลายล็อก ถ้าสมมุติเราขับรถไปดีๆนะครับแล้ว เราอยากได้ไฟฉุกเฉินนะครับให้กดปุ่มสายฟ้าหนึ่งครั้งนะครับ เห็นไหมแต่จะไม่กระพริบนะก็ขีบได้เลย กดดีหนึ่งครั้งหยุด อ่าถ้าสมมติมีคนมาขโมยรถกดปลดล็อก รถดับ ตอนนี้มาเปลี่ยนกันขโมยเรียบร้อยนะอันนี้ลูกค้าไปเจอที่อื่นมาก็มันเปลี่ยนเรียบร้อย ก็ร้านมีสามสาขานะครับมีห้วยขวางสมุทรปราการแล้วก็เชียงใหม่นะครับก็ติดเว็บไซต์นะครับ จี เอ็ม สอง ยู ดอท คอม นะครับ Facebook ร้านกันขโมยรถ โอเคครับครับ ของรถ